งานอีกแล้ววันนี้วันศุกร์มืดๆหน่อย ดูสิ หนาว ข้างหน้าก็จะมืดมากเลย โรงเรียน เนี่ย จะไปทำงาน ข้างหน้าจะเป็นโรงเรียน นี่วันนี้หนาวลบห้าองศา นี่ที่โรงเรียนทำอาหารของเด็กและครูเป็นสลัด แล้วก็ข้าว ข้าวแล้วก็ ซอสเนื้อ อาหารมังสวิรัติ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขนมปังต่างๆ นม นี่ก็เป็นมัน ซอส ซอสเนื้อ ข้าว ข้าวสลัด เดี๋ยวเด็กๆก็จะออกมาทานกันตรงนั้นนะคะ